จังอะทำมาจากไหนอะมึง
นครถมมันแรกไปในโกโกวา
จริงเหรออยากไปทำมากสวยอะ
แต่มึงไปไหนไม่ได้เรายังมึงอะอยู่แต่แค่นี้แหละ
เฟรมใช่แบบนี้ปะ
ถ้าคุณทำไปทำสีอะ
ใช่ใช่เขียนถูกแล้ว
กูอยากข้างในสีน้ำตาล
เออดีดีอย่างเงี้ยถูกแล้ว
โอเค
เออ เออ
เอาทุกคน เร่งมือกันหน่อยนะโครงการที่พี่ให้ทำอ่ะทำออกมาให้อลังการนะ
ได้ค่ะ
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 โอเคเจอกัน
เดี๋ยวค่อยทำงานได้ไหมอะขอตื่นขึ้นมาก่อนแล้วค่อยทำดีกว่า
ต้องต้องทำให้อลังการเหรอทำเป็นร้อยหน้าเลยปะ
จะให้อลังการไปไหนต้องจ้างดารามาทำด้วยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนสรุปเราต้องทำอะไรกันแน่รายงานโปสเตอร์หรือว่าคลิป
เออก็ทำตามที่เข้าใจก็แล้วกัน
อืม
นี่นะคะคือผลของการที่มีผู้นำสื่อสารไม่ชัดเจน ทีมก็จะไปกันคนละทางค่ะ
เอาล่ะทุกคนรอบนี้ฟังพี่ให้ดีๆนะ รอบนี้เราจะทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ภายให้เสร็จภายในสามวัน ปางเธอ ช่วยเขียนเนื้อหานะ ส่วนเฟรม ตรวจสอบความถูกต้อง
โอเคครับเดี๋ยวผมจะตรวจให้ละเอียด
ติ๊ก ออกแบบโปสเตอร์นะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดสรรตัวใหญ่ๆให้เลยค่ะหัวหน้า
ส่วนเนยช่วยรวบรวมแล้วก็ส่งงาน
คราวนี้เคลียร์มากค่ะไม่มีงงแล้ว
โอเคนะทุกคน
โอเคครับ
โอเคค่ะ โอ้ยกว่าจะเสร็จช่วยตรวจให้หน่อยสิว่า มันถูกไหมอะ
โอเคเดี๋ยวตรวจให้นะเดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกนะ
โอเคได้
ดูดีแบบนี้โอเคยัง
ไหน
ไหน ก็สวยนะ
เออสวย
ได้ไหม
อย่างนี้ก็สวยนะ
อ่ะสีอืมได้เลย
ไล่สีดีมากเลยอะ
ทำไมสีถึงเป็นสีนี้อ่ะ
มันจะได้เข้ากับฟอนต์ตรงนี้ไง กับรูปภาพที่ใส่
แล้วทำไมต้องมีคำนี้ด้วยอ่ะ
เอาไม่เป็นหัวข้อเนาะสาว
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้าทุกคนคิดว่าไงดีไหมเอ่ย
อ่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างทำได้ไหม
ผ่านนะผ่าน
ทำได้ค่
อย่างนี้ได้ได้ไหม
ครับ
ะ
คะ
อุ้ยดีนะสวยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเน้นตัวใหญ่หน่อยเพราะว่าเป็นชื่อเรื่อง
โอเคดีมาก
อันนี้เป็นสีนี้เพราะว่าจะได้เข้ากับรูปภาพที่แบบว่าหนูเอามาใส่
ดีดีดี โอเคแบบนี้แหละพี่ว่าโอเคเลย
ได้นะคะ
หัวหน้าคะอันนี้จะเป็น
ทำให้เสร็จนะภายในสามวันอ่ะ
รายงานที่ตรวจนะคะก็คือจะเขียนแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะหัวหน้าลองดูก่อนนะ
อันนี้เธอตรวจสอบแล้วใช่ไหม
ตรวจแล้วครับ
เตรียมตรวจสอบนะคะ รบกวนหัวหน้าเซ็นอนุมัติให้หน่อย
งานเสร็จสักที
เรามาส่งให้หัวหน้ากันเถอะ
ไปไปไปให้หัวหน้าดูกัน
ไป
ต้องทำเล็บต่อ
หัวหน้าคะงานมาส่งค่ะ
ไหนดูซิ
เป็นข้อมูลของโครงการครับหัวหน้า
เสร็จแล้วเหรอเร็วเหมือนกันนะ
เสร็จแล้วครับ
ใช้เวลาสามวันนะถ้าทำเสร็จในภายในสองวัน เก่งนะ อันนี้อะไร
นี้เป็นข้อมูลของโครงการครับ
ตรวจทานหรือยัง
ตรวจแล้วครับ
โอเคดีมาก
โอ้ยงานเสร็จแต่ทีดีใจเนาะเย็นนี้ก็ไปทำเล็บกันไหม
ไปสิว่าจะไปเปลี่ยนสีเล็บบ้าง
เออรอบนี้ต้องแจมแจมแงะเล็บเลยจ้า
อะไรอะไรกันจะไปทำเล็บแล้วมีอะไรจะบอกมีข่าวดี
ว่าไงคะ
อะไรล่ะคะ
รู้ไหมงานที่พวกเธอทำกันอะ
ไม่ผ่านแล้ว
ทำไมล่ะคะผู้ใหญ่เขาว่าไงคะ
เป็นไงหรอ
มันดีมากเลยแหละเขาชม
สุดเลยครับ
แน่นอน
ผู้ใหญ่เขาชมมาเขาบอกว่า ดีมาก
เล่นอลังการขนาดนี้
อืม
ไม่ดีได้ไงเอ่ย
ใช่พวกหนูร่วมมือกันเลย
ไม่พี่บอกแล้วถ้าเราอะช่วยกันทำอะมันก็จะเสร็จเร็ว พี่ก็จะได้ไม่เครียดด้วยพวกเธอก็จะได้แบบว่าฟรีสไตล์ทำงานเสร็จแล้วก็ไงดีฉลองไหม
ตลอด
ฉลองหมูกระทะ
นะคะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองมัน
ก็ได้ สวยและรวยมากเลยค่ะ
แน่นอน
ฟังไปเลยจ้า
โครงการหน้าให้ได้แบบนี้นะรู้ไหม
นี่นะคะคือผู้นำที่ดีไม่ใช่แค่สั่งแต่ต้องสื่อสารให้ทีมมั่นใจและก้าวไปด้วยกันค่ะ